แบบฝึกหัด 9.5 หน้า 97 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบข้อที่ 3 ค่ะ ให้หาปริมาตรของแท่งไม้ที่มีลักษณะและขนาดดังรูป จากรูปนะคะเราจะแบ่งแท่งไม้ออกเป็น2ส่วนนะคะ โดยข้างหน้านะคะให้เป็นส่วนที่ 1 ซึ่งมีความกว้าง 18 เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ ความยาวคือ 50 เซนติเมตร ความสูงคือ 22 เซนติเมตร และส่วนข้างหลังนะคะให้เป็นส่วนที่ 2 โดยความกว้างนะคะด้านนี้จะเท่ากับ 30 ลบ 18 ได้เท่ากับ 12 เซนติเมตร ความยาวนะคะก็คือ 50 เซนติเมตรนะคะ เท่ากัน ความสูงนะคะ 40 เซนติเมตร เราจะหาปริมาตรของทั้งสองส่วน แล้วนำมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นปริมาตรของแท่งไม้ มาดูวิธีทำค่ะ แบ่งให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 2 ส่วน โดยส่วนที่ 1 กว้าง 18 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร สูง 22 เซนติเมตร ส่วนที่ 2 กว้าง 30 ลบ 18 เท่ากับ 12 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร สูง 40 เซนติเมตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ส่วนที่ 1 มีปริมาตร ความกว้างนะคะ 18 เซนติเมตร คูณความยาว 50 เซนติเมตร คูณความสูง 22 เซนติเมตร ได้เท่ากับ 19,800 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ส่วนที่ 2 มีปริมาตร ความกว้างนะคะ 12 เซนติเมตร คูณความยาว 50 เซนติเมตร คูณความสูง 40 เซนติเมตร ได้เท่ากับ 24,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นแท่งไม้มีปริมาตร 19,800 บวก 24,000 ได้เท่ากับ 43,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบนะคะ 43,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ให้หาปริมาตรของแท่งคอนกรีตที่มีลักษณะและขนาดดังรูป ในข้อนี้นะคะ เราจะแบ่งรูปออกเป็นแบบนี้นะคะ โดยให้ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่ 1 โดยความกว้างนะคะ ด้านนี้นะคะ เท่ากันนะคะ คือ 10 เซนติเมตร ความยาวนะคะ ด้านนี้นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้คือ 40 ดังนั้นตรงนี้นะคะ ก็จะยาว 50 ลบ 40 ได้เป็น 10 เซนติเมตร ความสูงคือ 50 เซนติเมตร ต่อไปนะคะ 3 ส่วนนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ ครูจะให้เป็นส่วนที่ 2 ซึ่งมีทั้งหมด 3 รูป เราก็จะหาปริมาตรของ 1 ส่วนแล้วคูณด้วย 3 นะคะ โดยความกว้างนะคะคือ 10 เซนติเมตร ความยาวคือ 40 เซนติเมตร และความสูงคือ 10 เซนติเมตรนะคะ มาดูวิธีทำค่ะ แบ่งให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยส่วนที่ 1 กว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 50 ลบ 40 เท่ากับ 10 เซนติเมตร สูง 50 เซนติเมตร ส่วนที่ 2 มี 3 รูป แต่ละรูปกว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 40 เซนติเมตร สูง 10 เซนติเมตร ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ ดังนั้นส่วนที่ 1 มีปริมาตร กว้างคือ 10 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร สูง 50 เซนติเมตร ได้เท่ากับ 5,000 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ส่วนที่ 2 มี 3 รูป มีปริมาตร นำ 3 นะคะ คูณด้วยความกว้างนะคะ คือ 10 เซนติเมตร ความยาว 40 เซนติเมตร ความสูง 10 เซนติเมตร 10 คูณ 40 คูณ 10 ได้ 4,000 4,000 คูณ 3 ได้ 12,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น แท่งคอนกรีตมีปริมาตร 5,000 บวก 12,000 ได้เท่ากับ 17,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร คำตอบคือ 17,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร